นี่จะไปไหน
ไร่ชาฉุยฟง
ไปทำไม ไปกินเค้กเหรอ
เค้ก
เพื่อ
ให้ถึงยั่วหลิงหลิงมัน
ย่อลูกสาว
เย่
โอเค ไป แล้วลูกสาวพี่นี่ชอบกินเค้กอะไรนี่
เดี๋ยวต้องถามแม่
นี่อันนี้คือกะจะไปไร่ชาฉุยฟงนี่ไปกินชากับเค้กยั่วลูกอย่างใช่ไหม
กินชาเค้กเยอะลูก
อือหือ แล้วถ้ารอบหน้าลูกมาแล้วกินยั่วพ่อเงี้ย
พ่อก็ไม่สนใจ
โอเค วันนี้จะพาพี่เคียงไปกินเค้กยั่วลูกสาว ไร่ชาฉุยฟงนะครับ อ่า ไปทางนี้เลยพี่ อ่าวัด ตรงนี้ ใกล้ถึงแล้ว อยู่ตรงเนินข้างหน้านู่นเอง นี่มากี่รอบละ
สอง
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้วเนาะ ดีเนาะอยู่ใกล้บ้านเราเนาะ ใกล้มาก
มอไซค์มาก็น่าจะสบายนะ
โอ้นี่
อืม ผมขับมอไซค์มาประจำครับ
นี่ถ้าขี่มอไซค์มานี่ขับมอไซค์มาได้เลยนี่ลูกใกล้บ้านหรอก
ผมขับมอไซค์มาจำ
บ้านอยู่ไหน
ขึ้นได้เลยไหมหรือว่าไปนู่นแถวนู่นนะไม่ให้ขึ้นไม่ให้
นี่ทางลงนะ เราไปทางนู้นก็ได้
อยู่บรรยากาศก่อนก็ได้
ทางลงหรือเปล่า
เออ
บางทีผมก็ขับขึ้นทางนู้นแหละแล้วพี่มาทางนี้ทำไมนี่
อ่ะ
เคยมาทางนี้เหรอ
ไม่
เอามาทางนี้ก็มาทางนี้ไป
ก็เดี๋ยวขึ้นทางนู้นก็ได้เดี๋ยว
ช่วงนี้ น่าจะนักท่องเที่ยวไม่เยอะเนาะ เป็นช่วงโควิด
ยังไม่ใช่วันหยุดด้วย
ครับ โอเคถึงแล้วเดี๋ยวจอดรถก่อน ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ไร่ชาฉุยฟง เดี๋ยว ไปออเดอร์ก่อนดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรดี อืม
รับอะไรลูกค้า
มีเค้กอะไรบ้างเอ่ย ที่
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าดูในตู้ได้เลยนะคะ
จ้ะแล้วอ่าเครื่องดื่มก่อนก็ได้
เครื่องดื่ม
ในนี้มีไหม
รับเป็นร้อนหรือเย็นดีคะ
ร้อนหรือเย็น ชาอูหลงลิ้นจี่ครับ เดี๋ยวเค้กนี่ดูจากในตู้ได้เลยใช่ไหม โอเคครับ ตอนนี้เราดูเค้กกันก่อน อุ้ยเค้กมีให้กินเยอะให้เลือกเยอะเลย ผมเลือกไม่ถูกนะครับตอนนี้ อืม อ่าผมเลือกตัวนี้ดีกว่าแมคคาเดเมียชีสเค้ก น้องครับเค้กเป็นของแมคคาเดเมียชีสเค้ก
แมคคาเดเมียนะคะ
ครับผม
รับสองรายการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อาหารนะครับเมนูอาหารก็มีเยอะเหมือนกัน เมนูอาหาร อืม อุ้ยของผมได้ก่อนเพื่อนเลย อันนี้ของพี่เคียงสั่งอะไร
เป็นเค้กชาเขียว
อืม นี่ของของเราลูก ของเรา
หมอเติมก็ได้แล้วใช่ไหม
โอเค ตอนนี้เราจะไปหาที่นั่งกัน ตรงไหนก็ได้พี่ ก็แค่มาหาบรรยากาศกินเค้กเนาะ บรรยากาศ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ เค้กค่อนข้างอร่อย กินยั่วลูกไม่เหรอพี่
ก็นี่ไง
ชิมหรือยัง
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผม ถ่ายให้ เอาเลอะปากหน่อยเอาเลอะปากหน่อยพี่เลอะเลอะปากแล้วลิ้น เลอะปากเลอะปากบนแล้วลิ้น ใช่ใช่ใช่เออนั่นยั่วของจริงงั้นน่ะ เอาเอาเค้กเลอะก่อน
เอาให้เค้กเลอะก่อน
เค้กมันเลอะปากสักนิดนึงก่อน
ถ่ายวิดีโอไอจี
เลอะหน่อย เออ อือหือลูกสาวจะว่าไงเอ่ย
โพสไอจีแล้ว
ตัวนี้เป็นอ่าคาราเมลชีสเค้กอร่อยครับอร่อย แล้วก็ของหลานชายอันนี้อะไรนะลูก
ชาเขียวชีสเค้กครับ
อร่อยไหม
อร่อยฮะ
อืมส่วนของป่าเคียงเรา อันนี้เป็นอะไรพี่ ชาเขียวอะไรนะ
เครปเค้ก
เครปเครปเค้กชาเขียว
ฮะ อ่าที่ยั่วลูกสาวเนี่ยนะ
อืม
อ๋อเขาอยู่ไกลเนาะ
ใช่
วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ อากาศก็ถือว่าโอเค อร่อยไหมพี่ เกียงเค้กอร่อยไหม อย่างนี้เลย เอา ไอตัวอร่อยนี่ทำไมเหลือเหลือแค่เสี้ยวเดียวไหนไหนบอกยั่วลูกสาว ไม่อร่อยจริงนี่ อ๋อ
เขากินไงกินเรื่อยๆกินหมดเร็วเดี๋ยวก็ ความอร่อยก็ต้องกินช้า
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไป สามเหลี่ยมกันต่อดีกว่ามั้ย ไปดูน้ำโขง ไปไหม อืม เนาะกินชาเสร็จแล้วก็ไปสามเหลี่ยมทองคำต่อ คนอ่านักท่องเที่ยวยัง ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ ถ้ามาในช่วงหน้าหนาวนะครับ คนจะเยอะมาก อากาศดีครับ ถามว่ามีแดดไหมมีแต่มันก็ไม่ถึงกับร้อนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ฉุยฟง มาทานเค้กเค้กอ่าชาเขียวที่นี่ค่อนข้างอร่อย แล้วก็ ดื่มชานะครับ ดื่มชาชาฉุยฟงก็ค่อนข้างจะมีหลายเกรดเดี๋ยวจะซื้อไปฝากทางอ่าคนใต้นิดหนึ่ง บรรยากาศโอเคครับ ตอนนี้เรามาซื้อของฝาก ซื้อซื้อชาเอาชาแบบไหนน้องน้องเน็ก
อ่านะ
เขาบอกว่าหอมเหรอ
เพื่อนบอกว่าหอมหลงเนี่ยหอมหมื่นลี้
อ๋อ
อ๋อนี่ไงมีตัวอย่าง
ตัวไหนหอมสุด ที่ซองที่น้องน้องเน็กให้ดูนะ
ลองที่เราให้ดูเนี่ยหอม
อ๋อ
มันมันหอมเหมือนชาดอกสาระ
นี่ซองที่เราซื้อแมคโครอ่ะ
ขายดีสุดครับเอของชาที่นี่
ก้านอ่อนกับหมื่นลี้ค่ะก้านอ่อนนิยมสุดรองลงมาก็จะเป็นหมื่นลี้
อ๋อลองลงมา
รองลงมาเลยก็จะเป็นตัวจินเซีย
จินเซียงใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าจินเซียนั้นมันจะเข้มอะค่ะเขาก็เลยนิยมมา
เดี๋ยวตรง อืม
ชำระเงินด้านนี้เลยค่ะ
น้ำผึ้งครับ อันนี้น้ำผึ้งเกสรดอกลำไย น่าสนใจดี เดี๋ยวต้องลองทดสอบ ซื้อไปทดสอบสักขวดหนึ่ง ตัวนี้เป็น ชาอู่หลง ผสมดอกหอมหมื่นลี้ เอ๊ะเขาดูอะไรกันเอ่ย
อ๋อ
<laughs> อะไรครับพี่นี่ตัวนี้
อ๋อมาดูตัวนี้
ผมคิดว่าตัวยั่ว
ผมขอถ่ายได้ไหม นี่ ตัวต่อ อ๋อ
ตัวนู้นต่อตัวนู้นต่อเห็นไหม
ครับ มีรังเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีเห็นไหม
ครับเห็นละเห็นละอยู่